สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแกลดิโอลัสชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่มุมเกษตรเอ่อนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มุมเกษตรปลูกเขาได้กี่วันแล้วเนี่ย มุมเกษตรปลูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็เอ่อตอนนี้ก็ได้หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบ กว่าวันนะคะ เพื่อนๆ ช่อดอกเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือช่อดอกของเขานะคะ เริ่มมาแล้วนะแล้วก็มุมเกษตรก็ทดลองปลูกอีกสี่ต้นนะคะ ใส่กระถางแบบนี้นะคะ สี่ต้นนี้เขาจะโตช้ากว่านะ มุมเกษตรก็เดาเอาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเอ่อคายความชื้นนะคะ เขาคายความชื้นได้ดีกว่า พวกนี้นะคะ เพราะว่าพวกนี้มุมเกษตรก็จะปลูกเป็นกลุ่ม แล้วก็ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ ความชื้นเขาก็จะยังอยู่กันเป็นก้อนแบบนี้เนี่ย ความชื้นเขาก็จะน่าจะอยู่อยู่กับเขาได้ดีกว่าหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขามีเงาตรงนี้บังอยู่นะคะ เพื่อนๆ ส่วนสี่กระถางนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะห่างนะคะ ทำให้ความชื้นของเขาเนี่ยระเหยออกไปง่ายหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยโตช้ากว่านะคะ มุมเกษตรปลูกวันเดียวกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ แต่ตรงนี้มุมเกษตรก็เดาเอา แต่ว่ามันก็น่าจะมีผลด้วยแหละเนาะ อ่ะ ตอนนี้เขาก็ ช่อดอกเขาก็เริ่มที่จะมีแล้วนะคะ บางต้นนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาก็สูงมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันนะคะว่าดอกเขาจะมาเป็นสีอะไรบ้างนะคะ ตรงปกหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆเนาะ มีหญ้านะคะ ถอนหญ้าให้เขาหน่อยนะคะ แกลดิโอลัสนะคะ เราต้องรดน้ำเขาให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ มุมเกษตรรดน้ำวันละครั้งนะคะ แต่ถ้าใครที่สามารถรดน้ำตอนเช้าตอนเย็นได้ก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขาดน้ำเนี่ยก็คือต้นเขาจะแคระไปเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ช่อดอกเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ชุดนี้มุมเกษตรก็พยายามรดน้ำไม่ให้ขาดนะคะ ก็บางวันก็ขาดไปบ้างหนึ่งวันสองวันนะคะ แต่ถ้าขาดไปหนึ่งวันสองวันเนี่ยเนื่องจากเราปลูกใส่ถุงดำนะคะ แล้วก็ มุมเกษตรใส่เอ่อแกลบค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเขาแห้งก็คือแห้งสนิทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามนะคะ อย่าให้เขาแห้ง อย่าให้เขาขาดน้ำนะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วก็หัวชุดนี้นะคะ มุมเกษตรปลูกด้วยหัวไซส์ขนาดเล็กนะคะ แต่แต่เป็นไซส์ที่สามารถที่จะให้ดอกได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามตอนที่มุมเกษตรปลูกเนี่ยจะเห็นว่าหัวของเขาเล็กมากนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ต้นเขาออกมาก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ช่อดอกเขาก็มาแล้วน่าจะเป็นต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ ช่อดอก แทงช่อดอกออกมาก่อนเพื่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาแทงช่อดอกออกมาแบบนี้แล้วเนาะ ส่วนต้นอื่นๆเนี่ยก็คือข้อเขากำลังยืดนะคะ แบบนี้ก็คือข้อเขายืดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าข้อเขายังไม่ยืดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่พอเขาเริ่มยืดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม เนาะอีกสักพักหนึ่งเราก็จะน่าจะได้เห็นดอกของเขาแล้วเนาะแล้วถ้าเขาบานยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาตรงปกไหมนะคะ ถ้าตรงปกเนี่ยมุมเกษตรก็จะหาโอกาสนะคะ ที่จะนำเข้ามาขายนะคะ เพราะว่าไม้ทุกตัวนะคะมุมเกษตรอยากจะทดลองปลูกก่อนนะคะ ถ้าเขาตรงปกเนี่ยค่อยเอามาขายเนาะเพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะเอาเอ่อรับไม้ไปปลูกเนี่ยก็คือทุกคนที่รับไม้ไปปลูกเนี่ยก็คือเขาเขารอคอยนะคะ ที่จะได้เห็นดอกไม้ที่เขาเอ่อชอบอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วไม่ตรงสายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นการเสียเวลาในการรอนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เสียเวลาในการดูแลด้วยเนาะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูแกลดิโอลัสนำเข้านะคะ ชุดนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเขาบานหรือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ มุมเกษตรค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ